ร้านก๋วยเตี๋ยวที่พิษณุโลกเขาต่อยอดด้วยการทำผงน้ำซุปขายเลย
ค่ะ
เป็นการสร้างรายได้เพิ่มเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะร้านก๋วยเตี๋ยวโบนันซ่าครับของคุณทัพพงษ์พจน์ผาดนรินทร์นะครับอายุ สี่สิบหก ปี ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยครับจนลูกค้าแน่นเต็มร้านตลอด สาม ปีแล้วครับ
อ่านอกจากขายดีมานานใช่ไหมเจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้ต่อยอดดีกว่าทำผงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวขาย
นี่แบบนี้เลย
ใช่ค่ะเป็นซองอย่างนี้เหมือนกับแบรนด์ดังๆเลยนะที่ขายตามห้างอ่ะแต่ว่าร้านนี้เป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยวโบนันซ่าก็ทำเองเลยคือลูกค้าเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแล้วบอกโอ้โหพี่ทำไมก๋วยเตี๋ยวพี่น้ำซุปมันโดนใจขนาดนี้อยากกินอีกอ่ะแต่แบบอยากเอาไปทำเองได้ไหมพอลูกค้าขอซื้อบ่อยครั้งเลยเกิดไอเดียค่ะอ่ะอยากกินเหมือนที่ร้านใช่ไหมจ๊ะเผื่อดึกๆหิวไงหรืออยู่ไกลใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ทำผงน้ำซุปสูตรเข้มข้นถุงนึงอย่างเงี้ยสี่สิบเก้าบาทลูกค้าก็สามารถเอาไปปรุงกับข้าวเองที่บ้านทำก๋วยเตี๋ยวกินเองได้แล้วก็จะทำเป็นพวกน้ำซุปสุกี้เนี่ยตามภาพเลยจะต้มจืดสุกี้ต้มเลือดหมูจะเป็นหมูกระทะหรือจะเป็นย่างอะไรต่างๆก็สามารถทำได้ค่ะเนี่ยถุงเดียวสี่สิบเก้าบาทเองคุณตุ๋ย
อืม นี่กระทะย่าง โอ้ได้เลย ใช่ครับผมอ้าวอยากรู้ไหมพอเราซื้อไปแล้วทำยังไงถึงจะอร่อยวิธีปรุงน้ำซุปให้อร่อยคือเริ่มจากการต้มน้ำเดือดฮะสี่ลิตรและก็ใส่ผงน้ำซุปหนึ่งซองอ๋อก็คือผงน้ำซุปหนึ่งซองเนี่ยจะใช้ได้กับน้ำเดือดสี่ลิตรนะฮะใส่กระดูกหมูและใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมต้มจนน้ำเดือดสิบห้านาทีแค่นี้ก็พร้อมทานแล้วครับคุณผู้ชมครับผมหรือว่าถ้าซุปสี่ลิตรอาจจะเยอะเกินไปเราก็กะตามสัดส่วนแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนกับตัวที่เขาขายตามท้องตลาดเนาะ
อืม
ผงน้ำซุปสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มีหลายเจ้าแต่ว่าอันนี้คือแบบคนที่กินที่ร้านแล้วติดใจอ่ะเออก็สามารถอุดหนุนกันได้คุณผู้ชมแล้วก็อยากให้เห็นตัวอย่างในการต่อยอดอาชีพใครจะคิดเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวจะมีถุงปรุงรสสำเร็จรูปเป็นของตัวเองอ่ะเออ
ครับ ใช่นะ
อ่ะงั้นต้องไปที่ร้านนี้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวโบนันซ่าอยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองบ้านเสือล่าขางตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
มีทางก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้นแล้วครับแล้วก็ใส่เครื่องจัดเต็มเน้นอิ่มด้วยนะฮะเริ่มต้นชามละสี่สิบบาทแม้หลายคนกลัวจะมัวแต่ซื้อแต่ผงซุปนะฮะทานที่ร้านก็ได้ฮะเริ่มต้นชามละสี่สิบบาทเท่านั้นเองเปิดขายตั้งแต่ช่วงเย็นไปแล้วนะครับห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับเบอร์โทรศูนย์
ค่ะ
แปด แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่งนี่ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่งนะครับนี่ที่ร้านนี้ก็ใช้ผงซุปของตัวเองแบบนี้นะฮะเทใส่ปุ๊บแล้วก็ปรุงรสได้เลยครับ
ค่ะ